เธอเป็นมัมหมี่พี่น้องวอด้วยป่ะ ฉันไม่อยากจะอวดหรอกนะแต่ว่าพี่น้องวอเรียกฉันว่ามัมหมี่ <laughs> เวลาอยู่กองพี่น้องวอก็เรียกฉันว่ามัมหมี่มัมหมี่ <laughs> เรียกมัมหมี่ มัมหมี่ครับ <laughs> หน้าฉันขิงวะ <laughs> เอาภาพอาเนียยิ้มออกจากหัวไม่น่าน้องน่ารักมากเลยเนาะแต่ไม่ได้อยากจะอวดเท่ากับ <laughs> ไม่ได้อยากอวดไม่ได้อวด ไม่ได้อวดเลย <laughs> ว่ามีครับเลยเบอร์มูมูอยู่นะใช่เธอเขา เขาตัวแค่นี้เขาเป็นจิตลิตนะ เขาเป็นจิตลิตตัวแค่นี้อะ <laughs> ดูออกเลยนะคะโอ้ยดูอะไรออกคุณพี่ไม่มีอะไรเลย ขิงจัดจัด <laughs> หลังภาพผีบอกรอแบ็คโคเวอร์เข้าโรงนะอ้าวมันมีมันมีมันมีตารางเข้าโรงแล้วเหรอ พูดเฉยๆไม่ได้อวดใช่ฉันพูดเฉยๆ <laughs> ตัวแค่นี้ใช่ตัวแค่นี้ <laughs> อันนี้ขิงหรือแจ้งให้ทราบคะโทษที แล้วเธอตอบเขาว่าไงอ่ะ ก็ <laughs> ก็ตอบว่าพี่น้องวอมีอะไรหรือเปล่าคะ โมละอ้าว เดี๋ยวเจอเลยเดินสายอะเดี๋ยวเจอกัน <laughs>